กลับมาพูดคุยกันในเรื่องที่คุณอยากรู้และเราอยากให้คุณรู้ในคุยกัน frank
มาย้ำกันต่อนะครับที่ SMS ประเด็นเด็ดประจำวันนี้นะครับ ถามว่าคุณอยากได้เดอะสตาร์คนใดมาเป็นเพื่อนซี้ครับพิมพ์ FF เว้นวรรคตามด้วยชื่อเดอะสตาร์มาเลยนะครับ
ครับ
กดส่งมาที่ 4242830 เยอะๆด่วนๆครับ
และแจกรางวัลจันทร์พุธศุกร์ครับผมจากมิวสิกวิดีโอรักเธอทุกลมหายใจของ Ruj เดอะสตาร์ช่วงท้ายมิวสิกวิดีโอจะเห็น Ruj ถือของชนิดชิ้นหนึ่งอยู่ถามว่าของชิ้นนั้นคืออะไร ระหว่าง FF1 ดอกกุหลาบและ F2 ผ้าพันคอ ส่งตอบคุณไปได้ที่ 4242830 เยอะๆด่วนๆ ชิงสมุดโน้ตจาก Exact และ Scenario 1 รางวัลยังอยู่กับ Ruj และ Dew เล่นเกมกันดีกว่า
ครับผม
เกมนี้เกมง่ายๆ เราดึงมาจากซิงเกิลของแต่ละคนซิงเกิลของ
ครับผม
Dew นี่คนน่ารักที่ไม่น่าไปรักใช่ไหม
อ่า
เราดึงคำว่าหน้ามา
หน้า
Ruj นี่รักเธอทุกลมหายใจไหมเราดึงคำว่าลมมา
ครับ ครับผม
โดยแต่ละอันเนี่ยจะมีสมมติหมวดหน้าก็ต้องประกอบคำว่าหน้าหน้าอะไรหน้าอะไรว่าไป
ครับ
พ้องเสียง
พ้องเสียงกันก็ได้ พ้องเสียงกันก็ได้ อ่านคำถามเสร็จยกมือขึ้นใครยกมือก่อนมีสิทธิ์ตอบก่อน
ครับ
ถ้าตอบถูกได้หนีบเพื่อน
อ๋อนี่ไง
อุ้ยมีอุปกรณ์เหรอ
ได้ทำโทษเพื่อน อุปกรณ์นี่ไม่หนีบ
ไม้หนีบ
อุ้ย ให้ทำเพื่อนโอ้
โอ้ยได้หนีบเพื่อน
ย
นี่หนีไปทำอะไรครับเนี่ย
นะครับแต่ถ้าเกิดตอบผิด
ครับ
เพื่อนมีสิทธิ์ตอบถ้าเพื่อนตอบถูก ได้หนีบเรา
เออ
สบายใจโอเคป่ะ
เอาละเดี๋ยวมาทำโทษกัน
โอเคป่ะโอเคป่ะ
สรุปยกไปก่อนดีกว่า
เออ
อะไรนะ
ตอบได้ไม่ได้ยกไปก่อนดีกว่า
เฮ้ย แล้วแต่
ตอบผิดหนีบเพื่อนนะโดนเพื่อนหนีบหนีบเลยนะ
มา
อ้าวเริ่มจากหมวดของเพลงคนน่ารักที่ไม่น่าไปรักนะ คำว่าหน้า ยกมือก่อนได้ตอบก่อนนะครับ คำพูดของคนโบราณที่ใช้ชมเด็กคลอดใหม่
น่าเกลียดน่าชัง
ถูกต้อง
เอ้าไหนบอกจะยกก่อนไง
มันชมตรงไหนวะ มันชมตรงไหนวะ
โอ้โห
เอาคนโบราณน่ะน่าเกลียดน่าชังก็
น่าเกลียดน่าชังไง
น่าเกลียดน่าชัง
ห้ามพูดว่าน่ารัก
ไม่รู้
เขาพูดน่ารักเดี๋ยวผีเอา
ห้ามพูดว่าน่ารัก
ใช่
ไป
ถูกต้องเพราะอะไรรู้ไหม
เออ
ทำไม
เกิดไม่ทัน
สุภาษิตโบราณใช่ไหม
เกิดไม่ทันใช่ไหมโยนหนีไป
ตรงไหนนี่ครับ Dew ครับ
ปานีปานีก่อนนะ
ปานีเนาะ
วันนี้
เอาปากก่อนกัน
ลุกขึ้น
เออดี
แล้วจะพูดยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวพูดมาก
มัน สนุกดีตรงปากนั่นแหละ
พูดเยอะอยู่
เอาไปสุดท้ายสิ
เอาฟังเลยเอาเลยเอาเลยที่ไหนเอาเลย
ปาก จะได้เป็นเพื่อนพี่ frank นิดนึง
โอ้ยโอ้โ
โอ
โอ้ย
ห้
ยโอ้ยอย่า
โอ้ย จับ
มาออกห้าออก
จับ
เราจะพูดยังไงอ่ะ
ดีโอ้โห
นี่ไม่ที่หนีบตรงเนี้ยตัดกำลังไง
ตัด กำลังโอ้โหเอาเรานำไปแล้ว 1-0 คำถามต่อไป หน้าอยู่นะครับหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแต่ในใจดุร้าย
หน้าเนื้อใจเสือ
ถูกต้องครับ
มันยังไม่ได้ก่อนเลยมันตอบแล้วอ่ะ
เอาหูก่อนเอาหู ปานีปานีปานี
วันนี้นะ
ไปเขี่ยด้วยนะ
ยกเร็วๆนะยกเร็วๆนะ คำถามที่3ครับตอนนี้นำแล้ว 2-0 คำถามที่3ครับ ทำ ที่ทำเป็นร่าเริงแต่ในใจอ่ะมีทุกข์
หน้าชื่นอกตรมครับ
ถูกต้อ
เฮ้ย Dew
เฮ้ยหัวไวมากอ่ะอย่างนี้ยอมแพ้ดีกว่าไม่ค่อยรู้คำพูดนี้ว่ะ
เดี๋ยว เฮ้ย
ยังมีอีกหมวดหนึ่ง
สุภาพบุรุษลูกผู้ชายเพิ่งยอมแพ้
ไอ้นี่ไม่รู้จะออกนี่หนีบเพื่อนเลยรถต้องหนีบเต็มๆ
ก็พี่ป๊อปก็พี่แบงค์ปากห้อยอ่ะ
หนีบไปอีกอัน
เอาอะไรอะไรนี่ให้เลือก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 เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ดีมาก
เอาล่ะข้อที่4ครับ เปลี่ยนไปจากเดิมอย่างคาดไม่ถึง
น่าแปลกใจไม่รู้
ยกมือขึ้นก่อนเลย น่าแปลกใจ น่าแปลกใจ
หน้าพิศวงงงวยอะไรน่าประหลาดใจน่าประหลาดใจ
ผิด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 แล้ว
หน้ามือเป็นหลังมือ
ถูกแล้ว
เฮ้ยมันเจ๋งว่ะ
เร็วหนีปากก่อนเร็ว
เดี๋ยวก่อนผมสงสารครูภาษาไทยไม่รู้ได้
น่าแปลกใจ
น่าแปลกใจ
มันตอบได้ เจ็บปาก
ดูตาดูตา กดแค้นนะกดแค้น
ขนตาก็ยาวนะจริงๆอ่ะ
ขนตาไหม
จริงๆก็ขนตาก็ยาว
ไม่ได้เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดนี่ชี้แล้วชี้แล้วตรงนี้
โอ๊
โอ้ยใจเด็ดละใจเด็ดละเอ้ยอ้าวข้อสุดท้ายรุดต้องทำให้ได้
ย
เฮ้ยเรายังหล่ออยู่ป่าวะ
รอ
เฮ้ยไอ้นายโอเคมาก
อย่างเงี้ยหล่อมากเลยอ่ะ
ยังไงก็รอ
สีหน้าเฉยเมยคล้ายกับว่าไม่อยากต้อนรับ
เอาเลย
หน้าอะไร
สีหน้าเฉยเมย
เหมือนคนมาบ้าน เหมือนคนมาบ้าน สีหน้าเฉยเมยเหมือนไม่อยากต้อนรับไม่ต้อนรับอะไร หน้า
หน้าไม่รับแขก
หน้ายักษ์หน้า
เอ้
ได้แล้วเว้ย
ได้แล้วเว้
เฮ้ยหน้าไม่รับแขก
ย
มา
ก่อนนี่
ตรงไหนเลือกมาเลย
เอาปากด้วยกันนี่แหละ
มาได้มา
ไหนๆมันก็ปากแล้วจะได้รู้ซึ้งบ้าง
ไม่เคยทำร้ายน้อง
ไหนบอกจะว่า ไหนบอกจะไม่ทำร้ายน้องไง พี่รุ่นยาวออกครับพี่รุ่นยาวออกครับ
มันทรมานเหมือนกันเลย
เอ้ยรู้จะออกครับ
ครับผม
เอาล่ะตอนนี้ ผ่านไปแล้วหนึ่งหมวดนำไป4-1
ครับ เฮ้ยคราวนี้มาในหมวดเพลงของคุณบ้างดึงคำว่าลมมาใช้อ่ะพร้อมแล้วนะครับข้อหนึ่ง มักมาตอนเดือนธันวามกราคมกุมภาพันธ์ลมอะไร
ลมตะวันออกเฉียงเหนือ
เฮ้ยคุณเล่นเป็นลมภาคเหรอ
เฮ้ยรอหาไง
เฮ้ย
ก็เลยไม่ยกไง
ดูยกมือก่อนดิ
ก็เลยไม่ยกไง
อ๋อเลยไม่ยก
ก็หาไง
เดี๋ยวจะกลายเป็นผิดไปอ๋อลมตะวันออกลมอะไรลมอะไร
เอาหา เอาหา
ลมหนาว
ดีบเลยดีบเลย
เดี๋ยวก่อนเล่นก่อนเอาจมูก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 เหมือนเดิม
เอาหูข้างไป จมูกที่เสียบแล้ว เจ็บว่ะ
อุ้ย
เอาให้แล้วกันนะ
ยังมีโอกาสอีกเยอะ อ่ะสองลมลมที่สอง
เริ่มแย่แล้วตอนนี้
ลมที่สองไปนี้นะครับ ลมลักษณะรูปทรงกลวยก่อพลัง ทำลายล้างสูง
ลมพายุ
ผิด
ยังไม่ถูก
เฮอริเคนเฮ้ยไม่ใช่
ยัง
ผิด
อีกอย่างหนึ่งลมอีกอย่างหนึ่งอีกเกือบถูกแล้วเกือบถูก
ลมไต้ฝุ่น
ลมทอเลย
ลมทอร์นาโด
ฮะ ทุเรศที่ไหนเลย พี่ทอร์นาโดมันไม่มีลมเหรอพี่
ดูหน้าเริ่มไปแล้วนะ
พี่น้องเดอะสตาร์ครับ
เอ๊ะตรงไหนดีวะ
ผมนะผม อย่างนี้โอเค
โอ
อย่างนี้โอเคครับซอฟ
้ย เอาละเอาละอันต่อไปข้อต่อไป
อันนี้ง่ายมากลมที่3นะครับฟังให้ดี การเริ่มต้นของการฝึกวิทยายุทธต้องเริ่มจากจุดๆนี้ลม
ลมปราณ
โอ้โห
โอ้
ให้ผมยกก่อน
ย
ผมต้องตอบก่อน
ก็ตอบก่อน
ไม่แต่ว่าเราก็เห็นน้องๆปานีเราก็ต้องปานีบ้าง
รู้ตอบ
ครับที่ไหนครับ
ท็อปซอฟแล้วกันเอาที่เดียวกัน
เฮ้ย มันไม่ค่อยมีด้วยนั้นน่ะ
ตอนแรกครับตอนนี้นะฮะนำไปแล้วครับ6-2
มันแพ้ไปแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย
รุดยังมีโอกาส
ผมรู้สึกตาเขๆเลย
ไฟนี้นะครับข้อ4นะครับ อาการนี้คืออาการเพ้อฝันหวังไปเรื่อยเปื่อย
ลมๆแรงๆ
ไอ้
เขายกก่อน
ไม่เขายกก่อนไม่แต่มันตอบไปแล้วไม่ใช่เหรอ ให้
โอ้โห
โอ้ยแมนมากแมนมาก
โอ้โหสปาปลาสลิดมาก
เพราะถ้าผมตอบมันไกลว่าผมไปล่อเขามาดิถูกป่ะ
อ่ะ
ไม่ใช่ปลาสลิดมีสปิริต
อ๋อขอบคุณครับ
โชคดีหูยังทันอยู่
อ่ะ
ที่ไหนนะครับ Dew ครับ
เขาปานีเราก็ให้เรา
นะ ตรงนี้ตรงนี้ดีตอน
โอ้ย
โอ้ ย อ่ะข้อต่อไปข้อต่อไป
สุดท้ายนะครับง่ายมาก ผื่นคันขึ้นตามผิวหนัง ตอบดิตอบดิ
ลมพิษครับ
ยังไม่ได้
อะไรต่อไป
เลย อ่ะ ให้มัน
ผมให้พี่หนีบผมเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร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 พี่ยังไม่ได้ตอบ
อารุถ้าเป็นรุดรู้ตอบอะไร
ฮะ
ถ้าเป็นรุดรู้ตอบอะไร
คิดอยู่
ยกมือขึ้นมาก่อนยังไม่ได้คิดเฮ้ย ทำเถอะทำเถอะ
ลมพิษถูกต้องถูกต้องหนีบเลยครับ
แล้วพี่ถูกต้อง
Dew ครับ
พี่ผมขอโทษนะ
ชนะไปทั้งหมด8-2โอ้เอาออกก่อนเอาออกก่อนเอ้ย โอ้เดี๋ยวพี่ปัดออก
ทรมาน
เอาล่ะสุดท้ายนี้อยากให้ฝากผลงานของแต่ละ
ตั้งแต่
ครับผม
คนกันครับ
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับเพลงคนน่ารักที่ไม่น่าไปรักของผมนะครับก็เป็นซิงเกิลใหม่เป็นเพลงอีกหนึ่งสไตล์ที่เหมือนกับว่าจะแตกต่างจากเพลงอื่นที่เคยร้องมาเพราะปกติร้องแต่เพลงช้า
ได้แล้ว ครับ
ครับ
เพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงนะครับเป็นจังหวะบอสซ่าบอสซ่าเป็นเพลงสบายๆน่าฟังครับผมก็หาลองฟังกันดูได้ครับผมดอกจัน123
อ่าฮะ อ่าฮะ
0132นะครับผม
รุดครับ
ครับผมนะครับยังไงก็ขอฝากนะครับเพลงรักเธอทุกลมหายใจด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มี MV ออกมาแล้วนะครับแล้วก็ มีอัลบั้มเต็มนะครับในเดือนหน้านะครับน่าจะได้ฟังกันทั้งอัลบั้มนะครับเดือนหน้าแน่นอนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าใครอยากจะโหลดนะครับก็กดไปได้ที่ดอกจัน123
ใช่
0020โทรออกด้วย
ครับกรุณานะครับซื้อของที่ถูกลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่าการใช้ของลิขสิทธิ์จะทำให้คุณเป็นแค่ไอหัวขโมยกิ๊กกอล์ฟฝากด้วย
ครับผม
ซิงเกิลของรุจและ Dew ครับ
เราทั้งสองคนนะ
ครับ
เข้าใจความรู้สึกของรุจเลยอะ
ครับ
ว่ามันทรมานมากนะครับเนาะโหสุด
จริงจริง
อืม
ยอดเลยอะทนได้ไงอะทั้ง10คำถามอะ
อืม
แล้วรอคำถามแรกไอ้ปากเนี่ย
แล้วคราวหน้าเราจะมาพูดคุยกับใครในเรื่องที่คุณอยากรู้แล้วเราอยากให้คุณรู้ติดตามให้ดีครับนายคุยกัน frank
วันนี้เวลาหมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เธอคือคนน่ารักที่ไม่น่าไปรัก
ครับ
เจ็บหนักแน่นอนเธอรักเขาไไป อยากให้เธอค้นหาดูใครต่อใครให้พอฉันขอรอคอยตรงนี้รอเมื่อความน่ารักเธอลดลงแล้ว